การดูคนของขงเบ้ง กลวิธีในการพิจารณานิสัยคนทั้งเจ็ดประการของขงเบ้ง การจะรู้นิสัยใจคอของคนคนหนึ่งนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะคนเรามีทั้งดีและชั่วปะปนกันอยู่ อีกทั้งบุคลิกภาพภายนอกก็หลากหลาย บางคนดูอ่อนโยน แต่แท้ที่จริงกลับเป็นคนเจ้าเล่ห์ บางคนดูสุภาพเรียบร้อย แต่แฝงไว้ด้วยเล่ห์ลวง บางคนดูเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว แต่ภายในกลับขี้ขลาดตาขาว และบางคนดูเหมือนจะทุ่มเทให้กับเราเต็มที่ แต่กลับไร้ซึ่งความภักดีอย่างแท้จริง การจะดูคนให้รู้ธาตุแท้ของขงเบ้ง มังกรหลับมีอยู่ด้วยกันเจ็ดวิธีดังนี้ หนึ่ง ชวนทำเรื่องดีหรือเรื่องร้าย แล้วสังเกตดูจุดยืน ความมุ่งมั่นของเขา สอง ตำหนิหรือวิจารณ์อย่างรุนแรง แล้วดูว่าเขาตอบสนองอย่างไร มีไหวพริบหรือไม่ สาม สอบถามเกี่ยวกับกลยุทธ์หรือวิธีแก้ปัญหา แล้วสังเกตปัญญาและวิธีคิด สี่ แจ้งข่าวร้ายหรือเหตุการณ์อันตราย แล้วดูว่าเขากล้าหาญเพียงใด ห้า ให้ดื่มสุรา หรืออยู่ในสถานการณ์ที่ผ่อนคลาย แล้วดูนิสัยที่แท้จริงของเขา หก เสนอสิ่งล่อใจหรือผลประโยชน์มากมาย แล้วดูว่าเขายังรักษาความซื่อสัตย์ได้หรือไม่ เจ็ด มอบหมายภาระงานที่สำคัญ พร้อมกำหนดจำกัดเวลาการทำงาน แล้วดูว่าเขารับผิดชอบและรักษาคำพูดได้หรือเปล่า
SompakYaklao.